เฮลโล ทักทายสบายดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน หลังจากที่จอกแก้วพาทุกคนไปหากะปูหินมาแล้ว เฮาก็จะมาเบิ่งจ้า กะปูหินเฮาเฮ็ดเมนูอิหยังได้แหน่ หรือว่าเฮ็ดอิหยังกินได้แหน่เนาะ มื้อนี้กะปูหินเฮาก็ได้หลายเติบ จอกแก้วสิพาทุกคนมาทอดกะปูหินตำหมากหุ่งจ้า มาเบิ่งกันเลยว่าสิแซ่บส่ำใด หลังจากเฮาดังไฟค้างอันน้ำมันแล้วเนาะ น้ำมันมันเดือดแล้ว เฮาก็เอากะปูหินลงไปจ้า เนื่องจากว่าตอนเฮาไปหามันก็เป็นสีตอนแลงๆ แล้วหั้นนะทุกคน มาเฮือนมันก็จะมืดแหน่จักหน่อย เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็เปิดไฟจ้า ช่วงนี้ก็เบิ่งมืดๆ ไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็เก็บกะปูหินลงหม้อจ้า บอกเลยกะปูหินที่หามาได้หลายแฮงทุกคน เพราะว่าต่างไปหาแบบไปเลาะเบิ่งอันวิวแหน่หั้นนะทุกคน ไปเบิ่งอันธรรมชาติตามแคมน้ำคลองแหน่หั้นนะ ก็เลยไปแล้วก็เก็บกะปูหินขึ้นมาเลยจ้า แบบตำบักหุ่งตอนแลงๆ เนาะ นี่จ้า เฮาก็เปิดไฟแล้วทุกคน กะปูหินเฮาก็ใกล้จะได้ที่แล้ว หรือว่าใกล้จะสุกแล้วเนาะ เฮาก็สิทอดให้สีกรอบๆ แหน่จักหน่อย อย่าอันบูลลี่หม้ออันทอดกะปูหินเฮาเนาะ เพราะว่าหม้อก็ผ่านการใช้งานมาโดนแล้วเนาะ หลายปีแล้ว ก็สิบุบๆ เบี้ยวๆ แหน่จักเล็กจักน้อยเนาะทุกคนเนาะ แต่ก็ตามเฮาก็จะมาโฟกัสที่กะปูหินกันจ้า อย่าไปโฟกัสที่หม้อเนาะทุกคนเนาะ <laughs> นี่จ้า กะปูหินเฮาก็มา เฮาก็จะค้างอยู่ในหม้อเลยเนาะทุกคน ก็ปรุงลงปรุงรสแหน่เนาะ เพื่อแบบความอันแซ่บความนัวว่าซั่นซะ เฮาก็ใส่น้ำปงน้ำปลาจ้า ใส่ผงนงผงนัวเนาะทุกคน มักอันหลายก็ใส่หลาย ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะทุกคน ใส่น้อยก็แซ่บน้อย เฮาก็ใส่จะเบิดซองไปเลย <laughs> หยอกๆ เนาะทุกคน ใส่แล้วเฮาก็สิโคเลโคเลจ้า โคเลให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังกะปูเนาะ จะเอิ้นว่าเข้าเนื้อเข้าหนังก็แม่นเข้าอันกระดองกะปูเนาะทุกคน ให้มันมีรสชาติเนาะ อาจจะโคเลโคเลให้เข้ากันเลยจ้า หลังจากเฮาอันค้างกะปูไว้แล้วเนาะ เฮาก็จะมาพักหมากหุ่งจ้าทุกคน หมากหุ่งอันนี้เฮาก็จะได้มาตอนเฮาลงไปเลาะแคมสาเลยทุกคน อันเห็นของแม่ป้าข้างบ้าน <laughs> โอ้ บ่แม่น หยอกๆ อันนี้เฮาก็จะปิดเอาในสวนจ้า หมากหุ่งกับหมากหุ่งเหิมเนาะทุกคน แบบสีเหลืองอันสีชมพูอ่อนๆ นะทุกคน กำลังเหิมเลยทุกคนเนาะ เฮาก็จะมาปอกเปลือกกับผักๆ จ้า ผักๆ ซอยๆ ซอยๆ ผักๆ จ้า แบบเบิ่งหมากหุ่งก็เป็นตาแซ่บแล้วเนาะทุกคน แบบผักกันหมากหุ่งกันกล้ามแขนขึ้นกับบ่าเลยนะ หมากหุ่ง <laughs> บ่แม่น หยอกๆ <laughs> เฮาก็ผักวนไปจ้ะทุกคน ผักๆ ซอยๆ เนาะ เฮาก็สิเอาแบบซอยตอนบ่ใหญ่แล้วก็ตอนบ่น้อยทุกคน เฮาผักไปผักมาก็ไปคนกับหม้อกะปูเนาะ จักหน่อยมันสิไหม้หม้อ เฮาสิบ่ได้กินกะปูเนาะทุกคน ทั้งผักทั้งซอยจ้า ผักๆ ซอยๆ ซอยๆ ผักๆ วนๆ ไปจ้ะทุกคน อยากกินของแซ่บเฮาก็ต้องอดทนเนาะ หลังจากได้ที่แล้วเฮาก็จะปรุงลงจ้า ปรุงลงพักให้มันเย็นแล้วเฮาค่อยตักใส่ถ้วยใส่บ่วงนะ เอ้ย ใส่ถ้วยใส่จาน ซอยหมากหุ่งต่อจ้า เพื่อจะตำนะทุกคนเนาะ แต่หมากหุ่งก็ได้ใจแฮง เหิมเนาะทุกคน เหิมแฮง ก็จะซอยตอนบ่ใหญ่ปานใด แล้วก็ตอนบ่น้อยปานใดหั้นนะ พอดียุบหั้นนะทุกคน เฮ็ดกินตอนแลงๆ แซ่บแฮงทุกคน แบบ หลังจากที่เฮาพักเนาะ พักมาก็ใช้เวลาพอประมาณพอสมควรหั้นนะทุกคน เฮาก็เบิ่งว่ามันจักคนกินหั้นนะ เฮาเอาแบบว่าพอดีกินเบิดหั้นนะทุกคน ตำหลายมันก็สิบ่แซ่บ ตำน้อยก็สิบ่พอกันกินนะทุกคน เฮาก็กะเบิ่งว่าคนในเฮือนเฮามีจักคน สิตำหลายส่ำใด หรือว่าสิตำน้อยส่ำใด กะว่ามันหมด ก็สิพักประมาณนี้เนาะ พอเฮาพอแล้ว เฮาก็สิพักประมาณนี้เลยจ้า พอแล้วก็กะปูที่เฮาอันปรุงไว้มันก็เย็นแล้วเนาะทุกคน อันนี้เฮาก็สิตักตัวมันไหม้เมื่อกี้ คนกะลนยังบ่ทันออกจากหม้อ ก็จะมาตักใส่จานกันจ้าทุกคน ตักพักไว้อีก เพื่อจะให้มันเย็นตื่มเนาะ เมื่อกี้เฮาก็อันเอาขึ้นจากน้ำมันนะ ให้มันสะเด็ดนะ อันน้ำมันไว้ ก็จะตักใส่จานประมาณแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ แบบว่าบอกเลยกะปูหินน่ะกรอบแฮงทุกคน กะปูหินเฮาทอดกรอบๆนะแฮงแซ่บทุกคน ทอดอันไหม้ก็บ่แซ่บทุกคน เฮาต้องทอดพอกลางๆ ถ้าทอดอันบ่กรอบก็บ่แซ่บอีก ถ้าทอดบ่สุกแฮงบ่แซ่บใหญ่เลย <laughs> แต่ว่าเฮาก็สิทอดประมาณนี้แหละเนาะทุกคน แบบกะปูหินที่เฮาไปหามาได้หลายพอสมควรเลยจ้า และอีกอย่างกะปูหินที่เฮาไปหานั้นทุกคน นางกำลังไข่ทุกคน แบบแต่ละโตน่ะไข่เต็มท้องเต็มท้องเลยจ้า ก่อนจะชิมมาก็เป่าๆก่อนแหละเนาะ อย่ามันลวกปาก <laughs> แต่ว่าแซ่บแฮง เฮาต้องชิมรสชาติก่อน จั่งใดเขาสิติว่ามันบ่แซ่บเนาะทุกคนเนาะ อันนี้กะปูก็คือว่ากะปูที่เฮาไปหาช่วงนี้มันเป็นช่วงอันยามนางไข่ นางกำลังสิออกแม่พ่อลูก เบิ่งทุกคน กันไข่เต็มท้องเลยจ้า เขาเจ้าเอิ้นหยัง ผาไงมันบ่ หรืออิหยังเนี่ย เต็มท้อง เฮาเอิ้นเต็มท้องก็ได้เนาะทุกคนเนาะ มีทุกโตเลยทุกคน แบบแต่ละโตน่ะหลายแฮง ไข่มันนะ มีแต่โตหลายๆทุกคน โตน้อยๆก็ไข่เด้ทุกคน โตน้อยๆนี่ก็ไข่นี่ทุกคน ก็สิประมาณนี้ อยากเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งแต่ก็เฮ็ดบ่เป็นหั้นนะ สิประมาณนี้เลยจ้า บอกเลยว่าไข่เต็มท้องหลายแฮง เบิ่งสังเกต มีแต่ไข่เหลืองๆ เต็มออกนอกเลย แต่ก็ไข่พวกนางมันแฮงทุกคนเอ้ย อยากให้ทุกคนได้มาชิมนำกัน อยากให้ฮู้รสชาติแบบไข่กะปูนี่มันแฮง อันนี้ก็เป็นกะปูน้ำคองนะทุกคน กะปูหิน เฮาเอิ้นกะปูหิน เพราะว่าอันกาบนางสิแข็งๆ แหน่ แต่ว่าเฮาทอด หรือว่าเฮาเอามาเฮ็ดเมนูอาหาร ถ้าแบบทอดนี่มันจะกินง่าย แต่ถ้าเฮาไปต้มอีหยังนี่มันจะอยากแข็งเนาะ สิเป็นประมาณนี้เลยจ้า เฮาพักหมากหุ่งแล้วแล้ว เฮาก็จะมาตำกันทุกคน แล้วก็ใส่หมากพริกลงไป มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ จ้า มักบ่เผ็ดก็ใส่ธรรมดาก็ได้เนาะ หลังจากใส่หมากพริกลงไปแล้วเนาะทุกคน มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายๆ ถ้ามักกินธรรมดาเฮาก็ใส่หน่อยๆ นึงเนาะ ใส่หน่อยๆ แบบพอดีมันมีรสชาติเผ็ดๆ หน่อยนึงเนาะ ใส่หมากพริกลงไปแล้วแล้ว เฮาก็สิใส่กระเทียมจ้า กระเทียมเฮาก็จะใส่จักสองงิมสามงิมอีหยังประมาณนี้เนาะทุกคน สองสามหัวน้อยๆ ใส่เครื่องปรุง ใส่ผงนัวก่อนจ้า ผงนัวเฮาก็ใส่น้อยๆ ไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันเม็ดใหญ่แฮง เฮาต้องตำก่อน ถ้าบ่ตำแล้วสิหยำควบเคียบหั้นนะ <laughs> อาจจะเม็ดใหญ่ขนาดนี้ อาจจะแข้วหักได้ โอ้ หยอกๆ เนาะ เฮาก็จะใส่ผงนัว แล้วก็ใส่เกลือเนาะทุกคน ใส่เกลือหน่อยๆ เพื่อแบบว่าตำให้เกลือเฮามันละลาย หรือว่ามันมุ่นหั้นนะ เพื่อให้รสชาติมันออกมาแบบ ออกมากลมกล่อม แบบออกมาสมบูรณ์ตามเกลือเลยหั้นนะทุกคน เฮาก็ใส่ผงนัว ใส่กง ใส่เกลือ ใส่ส่วนประกอบต่างๆ เนาะทุกคนเนาะ อันนี้เฮาก็ใส่น้ำตงน้ำตาล น้ำตาลเฮาก็ใส่บ่หลายนะทุกคน ใส่ตอนตำหมากพริกได้หน่อยๆ แล้วเฮาก็ค่อยปรุงเอานำหลังหั้นนะ นี่เฮาก็จะใส่ตอนหมากหุ่งไปนำอีกเล็กน้อยทุกคน เฮาใส่ตอนหมากหุ่งก็เนื่องจากว่าแบบว่าเฮาอยากให้บ่ให้อันพวกเกลือหมากพริกอะ มันพงเข้าตาเฮานะทุกคน กันบ่ให้มันพง เพราะว่าในหมากหุ่งมันมีน้ำหั้นนะ มันจะเฮ็ดให้แบบว่าพวกอันเครื่องปรุงเฮามันสมานหรือว่าเกาะโตกัน บ่เฮ็ดให้มันพงหั้นนะทุกคน แต่อีกอย่างหลายๆ คนก็ว่าใส่ให้หมากพริกตำง่ายอีหยังประมาณนี้นะทุกคนเนาะ เฮาก็จะตำยวกๆๆ ไปเลยจ้า ตำๆๆ ให้หมากพริกมันมุ่นเนาะทุกคนเนาะ ทั้งหมากพริกทั้งเกลือ แป้งนัว กระเทียม ให้มันคลุกเคล้าเข้ากันหั้นนะทุกคน จะตำวนไปจ้า ตำๆๆ โอ้ หมากพริก ถ้าเป็นพริกดิบมันก็จะแหลกไวอยู่ทุกคน อันนี้มันเป็นพริกแห้งอะนะ ก็ถ้าถืกน้ำเนี่ยก็สิหยาบๆ แหน่จักหน่อย <laughs> โอ้ย เพื่อตำแล้วนี่ก็กล้ามแขนขึ้นเลยนะทุกคน <laughs> เฮาก็ตำวนไปจ้า ตำจนกว่าสิเครื่องปรุงเฮา องค์ประกอบเฮามันสิแหลกเนาะ ก็ตำ ตำ ตำจนพวกนางหมุ่นพู้นแหละ พวกนางเข้ากันแล้วเฮาก็ <coughs> ค่อยใส่องค์ประกอบต่างๆ เนาะทุกคนเนาะ ก็ตำ ตำ ตำพอประมาณ คนลาวเฮาสิมักเว้ากันเนาะว่า โอ้ ตำบักพริกก็บ่แหลก เพิ่นสิบ่เอาไปเป็นลูกใภ้ซั่นซี้นั่นนี่หั้นนะทุกคน แบบโบราณเพิ่นมักหยอกกัน มักเว้าลูกเว้าหลานว่าตำบักพริกบ่แหลก เป็นคนขี้คร้านซั่นซี้นั่นนี่ อิหยังประมาณนี้หั้นนะ เฮาก็เลยสิตำให้สิแหลกแหน่จักหน่อย เมื่อบักพริกแหลกแล้ว เฮาก็จะใส่หมากเล่น หมากเขือ หมากเล่น ทางเฮาเอิ้นหมากเล่น แต่บ่ฮู้ว่าทางบ้านแต่ละคน ทางทุกๆ คนสิเอิ้นว่าอิหยังเนาะ ทางเฮาเอิ้นว่าหมากเล่น บางคนก็เอิ้นหมากเขือเขือ อิหยังประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมากนาวจ้า ปาดหมากนาวหาบ่เข้าปานใด แต่ว่าปาดมือคนตำนี่เข้า <laughs> เฮาก็จะใส่ประมาณจักสองเปียงเนาะ หมากนาวเฮา เพราะว่าเฮาใส่หลายย้านมันส้มหั้นนะทุกคน ก็ปาดหมากพริกใส่กัน แล้วก็ใส่ปลาแดกจักหน่อย ปลาแดกเฮาก็ใส่น้อยๆ ก่อนเนาะ ถ้าใส่หลายเดี๋ยวจะเค็ม เพราะว่าเฮาใส่เกลือไปนำหั้นนะ เฮาก็ใส่องค์ประกอบต่างๆ ลงไปแล้ว เฮาก็ยวกๆๆ โคเลโคเล เพื่อให้องค์ประกอบมันเข้ากันทุกคน ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็จะใส่พระเอกลงไปจ้า นั่นก็คือหมากหุ่งเนาะทุกคน ทางบ้านเฮาเอิ้นหมากหุ่ง แต่ทางบ้านเพิ่นก็จะเอิ้นหมากละกอ อิหยังประมาณนี้ แต่ว่าเฮาเอิ้นหมากหุ่งหั้นแหละดีแล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮาใส่หมากหุ่งลงไปแล้ว เฮาก็จะยวกๆๆๆ ให้พวกนางเข้ากัน คลุกเคล้าเข้ากันจ้า โคเล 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 ให้ตอนหมากหุ่งกับเครื่องปรุงเข้ากัน ก็ตำจนกว่าพวกนางจะเข้ากันนั่นแหละเนาะ เอาตำไปตำมาครกเฮาก็โคเลโคเล ตำแล้วเพราะว่าครกบิ่น เฮ็ดจั่งใดเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ก็จะตำยวกๆ ยวกๆ ตำๆ อยู่นี่เนาะทุกคนเนาะ ให้หมากหุ่งกับเครื่องปรุงเข้ากันแล้วแล้ว ก็สิประมาณนี้เลยเนาะทุกคน ตำๆ ยวกๆ ยวกๆ ตำๆ นี่ก็พากย์ไปน้ำลายแตกไปทุกคน คือแบบมาว่าดองคลิปไว้ดนน่ะ มาพากย์คืนเลยก็คิดอยากทุกคนเลย ตำแล้วก็สิประมาณนี้เลยทุกคน เฮาก็จะซีมเบิ่งก่อนว่ารสชาตินางได้บ่ บ่ฮู้ว่าเฮาซีมหรือเฮากินเนาะ ซีมเทื่อหนึ่งสองเทื่อบ่ฮู้รส ก็ซีมอีก นี่ซีมได้แล้วว่ามันยังบ่พอส้มเนาะทุกคน เฮาก็จะใส่หมากนาวไปอีกหน่อยๆ จ้า ใส่ไปอีกจักเล็กจักน้อยนะ เพิ่มความส้มนิดหน่อยทุกคน ใส่แล้วก็ถิ่มเปลือกลงไปเลย บางคนเพิ่นตำเพิ่นก็จะบ่มักใส่เปลือกเนาะ เพิ่นว่ามันขมหั้นนะทุกคน ก็แล้วแต่ผู้มักกันเนาะทุกคนเนาะ ก็ใส่ย้านบ่พอ ใส่สองเปียงไปเลยจ้า ใส่แล้วเฮาก็โคเล โคเล โคเล มันเข้ากัน โคเล หยวกๆ หยวกๆ โคเล แล้วแล้วเบ็ดเสร็จเฮาก็จะตักแล้วนะทุกคน ตักใส่กระตาดหรือว่าตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยจ้าทุกคน มาชิมกันเนาะว่าสิแซ่บส่ำใด จั่งใดก็ฝากคลิปไว้ประมาณนี้เนาะทุกคน จั่งใดก็อย่าลืมให้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจอกแก้วแหน่จ้า